มันเป็นการฆาตกรรมอำพรางกลางเมืองกรุงซึ่งตำรวจนครบาลใช้เวลาเพียงไม่ทันข้ามวัน ก็สามารถคลี่คลายคดีนี้ได้ น้องสาวนักร้องสังหารพี่สาวต่างมารดา แล้วห่อศพทิ้งขยะ เพราะผิดใจกันเรื่องเงินทอง ครับคนเราสมัยนี้ผิดใจกันนิดผิดใจกันหน่อยก็ฆ่าแกงกันแล้วไม่เฉพาะแต่เพียงผู้ชายใจร้ายใจทมิฬเท่านั้นแม้แต่ผู้หญิงก็ใจเหี้ยมพอกันจิตใจของคนเราทุกวันนี้ มันเสื่อมลงทุกวัน และเรื่องราวที่เราจะนำมาเสนอดังต่อไปนี้เป็นเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นกลางกรุง น้องสาวทะเลาะกับพี่สาวและจัดการสังหารห่อศพลงไปทิ้งในปล่องขยะของแฟลตแต่ตำรวจสืบสวนจนพบนำตัวนักร้องสาวมาสอบ ให้การสารภาพทั้งน้ำตาเพราะเงินเพียง 18,000 บาท และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเรามาติดตามพร้อมกันที่นี่ในตอนสายของวันที่ 29 มิถุนายน 2529 กรุงเทพมหานคร สมัยมหาจำลองพนักงานของกทม.ต่างก็ใจใส่ต่อหน้าที่ขยันขันแข็งเหมือนกับนายชวนชื่นบานเจ้าหน้าที่เก็บขยะของกทม.ซึ่งมีบ้านพักอยู่ในซอยแม่เหนียวถนนประชาสงเคราะห์เขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร ได้ทำหน้าที่ของตัวเองเหมือนเคยปฏิบัติทุกวัน หนุ่มใหญ่พนักงานของกทม.วัย 38 ทำหน้าที่ไปตามสายงานของตัวเองคือถนนสุทธิสาร จนกระทั่งมาถึงกองขยะของวินดี้หรือหนึ่งอพาร์ตเมนต์ซึ่งตั้งอยู่ในซอยอินทามระ 29 ถนนสุทธิสารแขวงสามเสนในเขตพญาไทขณะนั้นเวลา 11:20 น.พอดีนายชวนหนุ่มกทม.เดินไปที่ถังขยะของอพาร์ตเมนต์ชั้นที่ 5 เพื่อเขี่ยขนใส่รถแต่ในทันใดนั้นเขาก็ต้องตะลึงงันเพราะภาพที่เห็นทำให้หนุ่มกทม.แทบจะล้มไส้ ศพคนตายนี่ว่าเขาอุทานออกมา เมื่อเห็นร่างของคนห่อด้วยผ้าขนหนูผืนใหญ่ แล้วรัดด้วยเข็มขัดของเหลวสีแดงเปียกชุ่มมองเห็นได้อย่างชัดเจนนายชวนรีบเดินพลาออกไปหาเพื่อนร่วมงานแล้วบอกกับนายสมศักดิ์พนักงานรักษาความปลอดภัยของแฟลตแห่งนั้นพากันเดินขึ้นไปดูศพที่อยู่ในถังขยะให้แน่ใจอีกครั้งแล้วแจ้งให้นายเจริญผู้จัดการอพาร์ตเมนต์หนุ่มวัย 31 ปีได้ทราบเรื่องที่เกิดขึ้น ที่สถานีตำรวจนครบาลบางซื่อเวลา 11:45 น.ร้อยตำรวจเอกณรงค์ยิ้มเจริญ นายร้อยเวรสอบสวนได้รับโทรศัพท์แจ้งเหตุจากนายเจริญผู้จัดการอพาร์ตเมนต์ว่ามีศพถูกทิ้งอยู่ในถังขยะชั้น 5 ขอให้รีบออกไปสอบสวนเรื่องราว เมื่อร้อยตำรวจเอกณรงค์ยิ้มเจริญได้รับแจ้งดังนั้นก็นำกำลังตำรวจออกไปยังที่เกิดเหตุพร้อมด้วยมูลนิธิป่อเต็กตึงเจ้าเก่าเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ป่อเต็กตึงจึงได้แก้ห่อผ้าขนหนูออก ศพของหญิงสาวซึ่งนอนขดอยู่เริ่มจะแข็งตัวจากนั้น ร้อยเวรหนุ่มก็วิทยุรายงานผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้นซึ่งประกอบด้วยพันตำรวจโทสมชายสุทธิวยกิจสารวัตรใหญ่พันตำรวจโทลิขิตกลิ่นอ้วนสารวัตรสอบสวน พันตำรวจโทมนเทียน ประทีปวณิชสารวัตรสอบสวน ขณะเดียวกันสารวัตรใหญ่บางซื่อก็รายงานไปยังพลตำรวจตรีสุนทร โลหนะผู้บังคับการตำรวจนครบาลพระนครเหนือครู่ต่อมาพันตำรวจเอกเกษมบุรณปัทมะและกำลังตำรวจฝีมือดีจากสืบสวนเหนือกับท้องที่สน.บางซื่อร่วมกันมาสอบสวนที่เกิดเหตุบรรดาไทยมุงออกกันแน่นตามระเบียบมูลนิธิป่อเต็กตึงเฝ้าศพเอาไว้ รอเจ้าหน้าที่จากกองพิสูจน์หลักฐานนิติเวชวิทยากรมตำรวจ ศพคนตายถูกพิสูจน์หาบาดแผลจึงได้ทราบว่า เป็นหญิงสาวอายุประมาณไม่เกิน30 ปีรูปร่างขาวใหญ่ไม่สวมเสื้อผ้าแต่สวมเสื้อคลุมอาบน้ำสีแดงมีบาดแผลบนใบหน้าที่ขมับขวา มีรอยคล้ายถูกยิงด้วยปืนหนึ่งนัดกระสุนทะลุท้ายทอยเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึง และเจ้าหน้าที่สถาบันนิติเวชได้ช่วยกันตรวจดูบาดแผลบนใบหน้าของคนตาย คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ 7-8 ชั่วโมงบรรดาไทยมุงแห่กันมาดูแน่นแฟลตเมื่อดูหน้าหญิงสาวคนตายแล้วไม่มีใครรู้ใครเห็นทุกคนส่ายหน้าว่าไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน จึงเป็นหน้าที่ของตำรวจโดยเฉพาะสืบสวนสอบสวนเหนือซึ่งนำโดยพันตำรวจเอกประมวลนิลคุปส่วนทางสน.บางซื่อเจ้าของท้องที่เกิดเหตุ นำโดยพันตำรวจโทสมชายสุทธิวยกิจสารวัตรใหญ่ได้สั่งการให้ตำรวจสายสืบ ออกทำการสืบสวนโดยด่วนในตัวของศพหลักฐานต่างๆไม่มีนอกจากเสื้อคลุมอาบน้ำตัวเดียว การสอบสวนก่อนอื่นต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าคนตายเป็นใครมาจากไหนเพื่อเป็นหนทางคลี่คลายคดีจะได้ง่ายขึ้นจึงนำศพไปเก็บไว้ยังสน.บางซื่อในชวนชื่นบานพนักงานของกทม.คือผู้พบศพคนแรกได้ถูกเรียกมาสอบในฐานะพยาน ในชวนให้การว่าเป็นพนักงานของเขตพญาไทตอนพบศพนั้น เป็นเวลา 11:20 น.ศพถูกห่อด้วยผ้าขนหนูสีฟ้ารัดด้วยเข็มขัดหนังผู้หญิงสีแดง จากนั้นก็ได้ไปบอกกับนายสมศักดิ์ยามรักษาการของแฟลต แล้วยามก็แจ้งให้นายเจริญผู้จัดการแฟลตทราบเรื่อง เมื่อนำตัวของนายเจริญผู้จัดการแฟลตที่เกิดเหตุมาสอบปากคำก็ปฏิเสธว่าไม่รู้จักศพหญิงสาวคนตายอีกทั้งได้ให้ความเห็นต่อไปอีกว่าคนตายคงไม่ใช่ผู้เช่าห้องพักของอพาร์ตเมนต์อาจจะเป็นคนภายนอกซึ่งมันขัดต่อความเป็นจริงหลายอย่าง ถ้าหากว่าหญิงสาวคนตายมาจากที่อื่นเป็นบุคคลภายนอกย่อมจะต้องแต่งตัวบ่งบอกลักษณะแต่คนตายไม่สวมเสื้อผ้าและยังสวมเสื้อคลุมอาบน้ำเพียงตัวเดียว คนตายจะต้องเป็นคนที่เช่าอยู่ในห้องใดห้องหนึ่งอย่างแน่นอนตำรวจได้หาสมมติฐานต่อไปอีกว่าถ้าเป็นคนภายนอกคนตายจะต้องทิ้งเสื้อผ้าหรือหลักฐานอยู่ในห้องใดห้องหนึ่งภายในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ในขณะที่พนักงานสอบสวนกำลังสอบปากคำพยานอยู่นั้นสายสืบทั้งกองกำกับการสืบสวนสอบสวนนครบาลเหนือ และสน.บางซื่อก็ออกหาข่าวไปเรื่อยๆเมื่อไม่ได้ความจากพยานเท่าที่ควรตำรวจจึงได้ขอกุญแจห้องอพาร์ตเมนต์ทั้งหมด รวม104ห้อง ตะลุยไขตามห้องต่างๆเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม ต้องการทราบให้ได้ว่าคนตายเป็นใคร การตรวจค้นมาถึงชั้นที่ 3 ของอพาร์ตเมนต์ดังกล่าวก็ได้พบคราบโลหิตบริเวณประตูสำหรับทิ้งขยะ และยังมีเศษผมของผู้หญิงติดอยู่เป็นกระจุก จึงได้เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานตำรวจไม่ละความพยายามทำการตรวจค้นต่อไปจนถึงชั้น 5 ก็ได้พบว่าที่หน้าห้อง 516 มีคราบโลหิตเป็นรอยอยู่เต็มจึงได้เปิดประตูเข้าไปก็ได้พบกับนายคำรณอายุ 32 ปีเจ้าของห้องพักซึ่งเป็นพนักงานของบริษัทแห่งหนึ่งอยู่บนถนนเพชรบุรีตัดใหม่เขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร ภายในห้องของนายคำรณพบสิ่งที่น่าสงสัยหลายอย่างเช่นเตียงนอนเป็นเตียงเปล่าแต่ที่นอนม้วนไว้ใต้เตียงและจากการสอบปากคำนายคำรณปฏิเสธไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นตำรวจจึงได้เอาสุนัขมาดมตัวและเสื้อผ้าต่างๆไม่พบพิรุธอะไรจึงไม่ติดใจแต่ก็สอบปากคำลงบันทึกประจำวันเอาไว้ เพื่อจะได้ติดต่อในภายหลังสายสืบเร่งทำงานออกหาข่าวกันอย่างไม่ท้อถอยความเพียรพยายามของตำรวจนครบาลก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงามเมื่อสายได้ข่าวจากพนักงานรับจ้างซักเสื้อผ้าประจำอพาร์ตเมนต์โดยได้ให้ข่าวว่าคนตายหน้าตาคล้ายจะเป็นนางนงนุชซึ่งพักอยู่ที่ห้อง 320B ชั้น 3 ของอพาร์ตเมนต์ดังกล่าวมันก็ไปตรงกับหลักฐานที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บได้ที่ประตูสำหรับทิ้งขยะนั่นคือคราบโลหิตและเส้นผมการสืบสวนยังคงดำเนินต่อไปอีกจนได้ความว่านอกจากนางนงนุชแล้วภายในห้อง 320B ยังมีนางยาน้องสาวซึ่งมีอาชีพเป็นนักร้องและเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในซอยอินทามระ 29 นั่นเองสองพี่น้องคู่นี้มักจะมีปากเสียงกันเป็นประจำฝ่ายพี่สาวคือนางนงนุชก็มีแฟนหนุ่มส่วนน้องสาวคือนางยาก็มีแฟนประจำชื่อนายอ๋อยสายสืบฝีมือดีเจาะข่าวได้ข่าวว่า เมื่อเวลาตี 4ของคืนวันเดียวกันมีผู้ได้ยินเสียงทะเลาะกันภายในห้อง 320B สักครู่หนึ่งก็ได้ยินเสียงปืนและเสียงคนล้ม จากนั้นก็เงียบเสียงไปคราวนี้ตำรวจนำผ้าขนหนูห่อศพและเข็มขัดให้พนักงานรับจ้างซักเสื้อผ้าดูอีกครั้งพยานก็ยืนยันว่าเป็นของห้อง 320B แน่นอนเป็นนั้นว่าปมคดีเริ่มจะคลี่คลายออกมาแล้ว สายก็รายงานข้อมูลเข้ามาทุกระยะ เมื่อข่าวกรองแน่ชัดเช่นนั้นแล้ว พันตำรวจโทสมชายสุทธิวยกิจสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจนครบาลบางซื่อก็รีบสั่งการให้ตำรวจไปตามตัวเจ้าของห้อง 320 มาสอบปากคำทันทีที่ตำรวจไขกุญแจห้องเข้าไปโดยไม่ให้เจ้าของห้องรู้ตัว ก็ได้พบกับหญิงสาวสองคนกำลังนั่งคุยกันอยู่คนแรกคือนางสาวจริยาอายุ 24 ปีทำงานเป็นนักร้องอยู่บาร์แห่งหนึ่งย่านถนนประดิพัทธ์สะพานควาย และเจ้าของร้านเสริมสวยอยู่ปากซอยนั่นเองส่วนอีกคนเป็นเพื่อนคือนางติ๋มตำรวจได้สอบถามถึงผ้าขนหนูห่อศพคนตายว่าใช่ของห้อง 320 หรือไม่เธอก็มีท่าทีอึกอักแต่ก็ปฏิเสธซึ่งตำรวจก็ขอเชิญตัวไปดูศพคนตายที่โรงพักบางซื่อนางสาวจริยาเริ่มมีอาการหวาดผวา ร้องไห้ไม่กล้าไปดูศพตำรวจจึงให้นางติ๋ม เพื่อนของนางสาวจริยาเจ้าของห้อง320ไปดูแทน แล้วทุกอย่างก็กระจ่างออกมา ภายในห้องของสารวัตรใหญ่ในโรงพักบางซื่อในเวลาต่อมา นายตำรวจน้อยใหญ่ทั้งหลายกำลังเคร่งเครียดอยู่กับการสอบปากคำของนางสาวจริยาสาวนักร้องเจ้าของร้านเสริมสวยซึ่งมาถึงขั้นนี้ทราบแล้วว่า คนตายคือนางสาวเจรนุช อายุ 29 ปีเป็นพี่สาวของนางสาวจริยาเองตำรวจรู้แล้วว่าคนร้ายจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคนใกล้ชิดนั่นคือนางสาวจริยาผู้น้อง ต้องมีส่วนรู้เห็นการตายของพี่สาวเพียงแต่รอให้มีการสารภาพเท่านั้นจึงได้ทำการแยกตัวของนางสาวติ๋มกับนางสาวจริยาออกสอบคนละห้องทุกอย่างดำเนินไป 3-4 ชั่วโมงซึ่งทางฝ่ายนางสาวจริยา ร้องไห้จนเป็นลมและเป็นลมอีก ในที่สุดเธอก็ยอมรับสารภาพว่าได้สังหารพี่สาวของเธอเองนางสาวจริยาผู้กลายเป็นคนร้ายและตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ได้ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนซึ่งพอสรุปความได้ว่านางสาวเจรนุชคนตายเป็นพี่สาวต่างมารดา บ้านเดิมอยู่ที่ปราจีนอยู่ด้วยกันมาปีเศษโดยเช่าร้านเปิดร้านเสริมสวย หน้าปากซอยอินธรรมระ 29 และพักอยู่ด้วยกันในห้องเช่าอพาร์ตเมนต์ที่เกิดเหตุตัวของเธอเองหาหลำไพ่พิเศษด้วยการเป็นนักร้องห้องอาหารได้เงินเดือนเดือนละ 2,000 บาทต่อมากิจการเสริมสวยไม่ดีติดค้างค่าเช่าหลายพันบาทเธอจึงไปกู้เงินมา 18,000 บาทให้พี่สาวคนตายเก็บเอาไว้ นางสาวจิรนุชคนตายได้เอาเงินที่เธอฝากเอาไว้เป็นค่าเช่าห้องไปใช้หมดเพราะติดผู้ชายก่อนเกิดเหตุเธอกลับมาจากร้องเพลงตอนตี 4ด้วยอาการเมาเหล้าอย่างหนักจึงเตรียมจะเข้าอาบน้ำขณะนั้นพี่สาวก็ตามมาจะเข้าห้องน้ำเช่นเดียวกันจึงได้มีการทวงถามเรื่องเงินกันขึ้น จนเกิดการทะเลาะกันด้วยความเมาเธอจึงได้สังหารพี่สาวตายดังกล่าวคำให้การของนางสาวจริยา ยังมีเงื่อนงำอะไรบางอย่างปกปิดอยู่เพราะศพมีร่องรอยการถูกยิงและตำรวจก็ค้นได้ปืนลูกซองหนึ่งกระบอกประกอบหลักฐานซึ่งขัดกับความเป็นจริงแม้ว่าจริยาเธอจะรับว่าเป็นคนสังหารเพียงคนเดียวก็ตามจากรูปการไม่น่าจะแบกศพมาทิ้งเพียงคนเดียวการสอบจะขยายผลต่อไปถึงผู้ที่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องอีกคน นั่นคือนางติ๋มกับนายอ๋อยแฟนหนุ่มของนางสาวจริยานั่นเอง การขยายผลจะเป็นอย่างไรนั้นเป็นหน้าที่ของตำรวจผู้เกี่ยวข้องแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นอุทาหรณ์สำหรับคดีนี้คือเรื่องเงินทองของนอกกายแม้แต่พี่น้องก็ยังทำกันได้ลงคอ ครับนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ